วันใดที่ทหารเสียชีวิต วันนั้นเขากลายเป็นวีรบุรุษบนโลงศพ วันใดที่ทหารพิการ เขากลายเป็นอดีตผู้กล้าท่ามกลางแผงลอตเตอรี่ วันใดที่ภาคใต้ไม่สงบ วันนั้นทุกคนคิดว่าทหารกินงบประเทศ วันใดที่ชาติสงบ ทหารถูกประณามว่าหายใจทิ้งนั่งกินภาษีแผ่นดิน วันใดที่ทหารยึดอำนาจไม่สำเร็จ วันนั้นทหารกลายเป็นกบฏ วันใดที่ทหารยึดอำนาจสำเร็จ วันนั้นทหารเป็นเผด็จการ วันใดทหารขัดคำสั่ง วันนั้นทหารโดนปลด วันใดทหารปกป้องตัวเองป้องกันภัย วันนั้นทหารติดคุก วันใดที่ทหารช่วยเหลือภัย วันนั้นมีข้อกล่าวหา วันใดที่ศาลโลก สั่งยกแผ่นดินให้เขมรวันนั้นสังคมชี้หน้าว่าเพราะมึงไม่ทำหน้าที่ วันไหนล่ะที่ทหารไม่ผิด พอฝนแล้งก็เรียกขานทหารกล้า พอน้ำมาทหารไทยไปช่วยเขา พายุพัดบ้านพังยังเป็นเรา ช่วยแบ่งเบาสารพัดมิขัดใจ อีกหน้าที่ตามชายแดนแสนลำบาก ทั้งเหนื่อยยากขัดสนยังทนไหว เพราะต้องการความอยากเห็นเป็นคนไทย เพราะอยู่ใต้บารมีองค์ราชัน แต่คนไทยไฉนเลยไม่เคยคิดกับยึดติดการเข่นฆ่ากุลาหลกับแบ่งแยกแตกกันเป็นชั้นชน ไปเชื่อคนหวังอำนาจทำชาติพัง ทั้งโกงกิน ปิ้นป้อนหลอกให้เกียรติ คนหยามเหยียดเรื่องราวแต่ข่าวหลัง ทหารไทยลุกขึ้นมาด่ากันจัง ชาติจะพังรู้บ้างไหมว่าใครทำ ฝากไว้ให้คิดร่วมด้วยช่วยกันครับ คนไทย แผ่นดินไทยไทยหวงดังดวงจิต แผ่นดินไทยไทยคิดให้ก้าวหน้า แผ่นดินไทยไทยเร่งรัดพัฒนา แผ่นดินไทยไทยรักษาเพื่อเผ่าไทย